กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยหนึ่ง วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปที่ หนึ่ง บทที่ หนึ่งถึงสิบสาม ครับ สาธุ สาธุ <coughs> บัดนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบสอง ที่ข้าพเจ้านายเทพกิจพัฒนาอิ่ม ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด สาธุ บทที่ หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ สอง บูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ สาม กราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ สี่ นมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ ห้า ไตรสรณคมน์ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาหาติ บทที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามี จิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุครา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ บทที่สิบรัตนสูตรยานีทภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเคสเพวภูตาสุมานาภวันตุอโทปิสกัจจะสุนันตุภาสิตังตสมาหิ ภูตานิสาเมทัสเพเมตังกโรธมานุสยาปชายาทิวาจระโตจหารันติเยภริง ตัสมาหิเนรคทะอปมัตตายังกิจจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตัง นะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโท ปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสัตตา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวกา เอเตสุ ทินนานิ มะหัปผะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เยสุปปะยุตตามะนะสา ทันเหนะ นิกามิโน โคตมะสาสะนัมหิ เต ปะฏิปัตตา อะมะตัง วิคายหะ ลัทธามุทานิพพุติง ภุชะมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยะทินทักขีโล ปัทวิงสิโต สิยา จตุพวิเต ภวาเตภิ อะภิ อะสัมปะกัมปิโย ตทูปมัง สัปปุริสัง วทามิ โยอริยสัจจานิ อเวจะปัสสติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เยอริยสัจจานิ วิภาวยันติ คัมภีรปัญเยนะ สุเทสิตานิ กิจจาปิเตโหนติ ภุสัพภุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมะมาทิยันติ อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ มหาวสะทัสสนะสัมปทายะ ตริยสุธัมมาชหิตาภวันติ สักยทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีลพตังวาปิยทัตถิกิจจิจตูปหาเยหิ จะวิปมุตโตชะจาพิธานานิอภโภกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กิจจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภโพโสตัสสะปฏิชทายะอภพตาทิฏฐปทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวนปะคุมเพยถาภุสิตเค กิมหานะมาหเสปธรรมสมิงกิมเหตทุปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวิสมิง เตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายทายัมปทีโปอิทัมปิสังเคระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังสรณัง พุทธังนามัสสามาสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธัมมังนามัสสามาสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตัง เทวมนุสปูชิตังสังฆังนามัสสามาสุวัติโหตุ บทที่สิบเอ็ดอาตานาติยปริตสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสสะ สหัส สหัสเสนะตตระโกปะกวาภิกขุมันเตเหสิสพังภิกขเวอทิตังกิจิ กิจจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอทิตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัฏามิโสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอาทิตังราคะคินาโทสกินา โมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัฏามิคานังอทิตังคันธาอทิตาคานะวิญญาณังอทิตังคานะสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัฏามิชิวหาอทิตารสาอทิตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัมผัสโสอทิโต ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิกายโยอทิโตโพธพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิมโนอธิโตธัมมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินติรูเปสุปินิพินติจักขุวิญญาเนปินิพินติจักขุสัมผัสเสปินิพินติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติโสตัสมิงปินิพินติสัทเทสุปินิพินติโสตวิญญาเนปินิพินติโสตสัมผัสเสปินิพินติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติคานาสมิงปินิพินติคันเทสุปินิพินติคานาวิญญาเนปินิพินติคานาสัมผัสเสปินิพินติยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติชิวหายปินิพินติระเสสุปินิพินติชิวหาวิญญาเนปินิพินติชิวหาสัมผัสเสปินิพินติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติกายสมิงปินิพินติโพธเพสุปินิพินติกายวิญญาเนปินิพินติกายสัมผัสเสปินิพินติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติมนัสมิงปินิพินติธัมเมสุปินิพินติ มโนวิญญาเนปินิพินติมโนสัมผัสเสปินิพินติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิหิติยานังโหติขีนาชติ วุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทธตายหติปชานาติหิติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากรณสมิงภยมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจึงสู้หูติ บทที่ สิบสาม อนันตลักขณสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติอิสิปตะเนมิคทาเยตตระโคภควปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสนายิทังรูปังอภาทายสังวัตเหยละเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายสังวัตตินะจะละปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสนายิทังเวทนาอภาทายสังวัตยลเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติยสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอภาทายสังวัตตินะจะลปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติสัญญานตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสนายิทังสัญญาอปาทายสังวัตเหยลเพทจะสัญญายะเอวังเมเว เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยสมาจะโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอปาทายสังวัตตินะจลปติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะอภวิสังสุนยิทังสังขาราอปาทายสังวัตเหยุงละเปทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามะเหสุนติยสมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอปาทายสังวัตติ สังวัตันตินะจลปติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามะเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสนยิทังวิญญาณังอภาทายสังวัตเหยะละเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมะโหสิหิติยสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภาทายสังวัตตินะจะลปติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมะโหสิหิติตังกิงมยถปิขเวรูปังนิจังวาอนิจจังวาหติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิ ทุกขังวาตังสุขังวาหติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาหติโนเหตังพันเตตังกิงมยถปิขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาหติอนิจจาปันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาหติทุกขังปันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาหติโนเหตังปันเต ตังกิงเมยถปิขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวหาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาหติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโซหะมัสมิเอโซเมอัตตาหติโนเหตังพันเตตังกิงเมยถปิขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวหาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาหติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโซหะมัสมิเอโซเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงเมยถปิขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาหติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาหติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตัง สมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโซหะมัสมิเอโซเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาหะ ตัสมาติหะภิกขเวยังกิจิรูปัง อตีตานาคตปัจจุปนังอจตังวาปหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวาสพัง รูปังเนตังมะมะเนโซหะมัสมินะเมโซอัตตหติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายทัตพังยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปนาอจตาวาปหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพา เวทนาเนตังมะมะเนโซหะมัสมิ นะเมโสอัตตหติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายทัตพังยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปนาอจตาวาปหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตหติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะ ทัตถพังเยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปนาอจตาวาปหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวา เยทูเรสันติเกวาสเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยังกิจิ วิญญาณังอติตานาคตปัจจุปนาอจตาวาปหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวาสพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตหติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติ ยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรัง อิทัตตายาติปชานิปชานาติหิติอิทัมโวจะภควาอัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากรณสมิงภยมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุ นัง อนุปาทายาอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจึงสูติ จบคลิปที่หนึ่งครับ